สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด wartycoon นะครับผมวันนี้ผมจะพามาเล่นรถถัง leopard 2A7 นะครับผมเป็นรถถังที่ทำภารกิจเอานะครับผม เราต้องไปยิงรถถังนะครับผมใช้อาวุธหรือใช้อะไรก็ได้นะไปยิงรถถังเว้ยแล้วมันก็จะได้รถถังคันนี้มานะ เมื่อเราสะสมแต้มครบอะไรประมาณนั้นนะท่านผู้ชมโอเคนะครับผมก่อนไปรับชมความโหดของรถถังคันนี้ว่ามันจะโหดสักแค่ไหนกันก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ได้ไหมครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย leopard 2A7 พร้อมออกรบได้แล้ว มาดิใครจะสู้กับเรา มาทางนี้ได้เลย เฮ้ยเหมือนจะเห็นเฮลิคอปเตอร์ด้านบนหรือเปล่าท่านผู้ชม ไม่นะ เราจะไม่โดนเฮลิคอปเตอร์สอยแน่นอน โอ้ท่านผู้ชมมีเฮลิคอปเตอร์ว่ะ ยิง ไม่โดน <laughs> เราสามารถสอยเฮลิคอปเตอร์ได้หรือเปล่าเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย ไล่ไล่ท่านผู้ชมไล่ล่าไล่ล่า ATV มาทำอะไรอยู่นี่ เราต้องไล่ล่า มันลงรถแล้วมันลงรถแล้ว ยิงรถมันยิงรถมันท่านผู้ชมยิงรถมันให้มันแตก ยิงรถมันโอ้ทำไมปืนเบาจังเลยเล็งคนจังหวะนี้ เล็ง โอ้ ไม่นะ เอ้ยมีกลาเดียนมา M1117 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหปืนผมเล็งได้แค่นี้ท่านผู้ชมไม่ผมโดนอะไรตอนนี้ผมติดบั๊กไอ้ตายเถอะ รถถังผมวิ่งไม่ได้ท่านผู้ชมรถถังผมวิ่งไม่ได้มันติดไอ้น้ำนิดเดียวนี่มันวิ่งไม่ได้ให้ตายเถอะ โอ้ไม่ผมโดนเครื่องบินท่านผู้ชม โอ้มันใส่เราแล้ว มันใส่เราแล้วโอ้เครื่องบินโอ้เราสู้เครื่องบินไม่ได้ มันไม่มีที่ล็อกเป้าท่านผู้ชมไม่นะ โอ้ผมโดนอาปาเช่หรือเปล่า โอ้โหไม่รอด ไปสวัสดีใครเนี่ย สวัสดีนาย สวัสดีเรียบร้อย ประเด็นคือรถถังผมพังไป2 รอบแล้วผมเหลือไอ้ชิ้นส่วนนี้เดี๋ยวผมจะได้เล่นรถถังอีกแค่ครั้งเดียวแล้วกว่ามันจะโหลดเต็มหลอด เราต้องมีชิ้นส่วนอันนี้นะท่านผู้ชมเราถึงจะเล่นได้เว้ยมันจะโหลดให้เราตลอดนะนี่อยู่ชั้นใต้ดิน มันจะโหลดขึ้นแบบนี้โหกว่าจะได้เล่นแต่ละคัน ลีโอพาร์ดเรา ผมโดนกระทืบ2 รอบแล้วทำไงเนี่ย จะสู้ชาวบ้านเขาได้เฮ้ย safe zone คนนี้โดนยิงใครมายิงวะเนี่ย ไม่นะ เราหวังว่าเราจะไม่โดนเฮลิคอปเตอร์อีกนะ มันจะมีปืนนะท่านผู้ชมแบบ missile แรงมากเขาเรียกอะไรนะกระสุนรถถังก็ได้อะ ยิงตุ้มนัดเดียวบอกเลยแรงมากนะแล้วก็กระสุนธรรมดาประมาณนี้นะท่านผู้ชม คุณดาวเร็วอยู่นะกระสุนปืนกลเรา ท่านผู้ชมผมเจอเฮลิคอปเตอร์อีกแล้วด้านนั้นนะแต่ถ้ามันจอดนิ่งๆบอกเลยถ้าเรายิงโดนนี่บอกเลยคอปเตอร์ไม่เหลือ คอปเตอร์โดนรถถังทีเดียวแตกนะท่านผู้ชมอันนี้ผม การันตีจากการใช้งาน <laughs> แต่เราโดนคอปเตอร์แล้วก็ไม่เหลือเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยอันนี้ KA 52นี่หว่า KA 52มันมายิงฐานชาวบ้านเขาเหรอนี่ ยิงนี่โดนท่านผู้ชมเห็นไหมคอปเตอร์โดนสอยทีเดียว บอกแล้วอย่าอยู่นิ่งรถถังพี่มันแรง สวัสดีเบคอน บอกเลยจังวันนี้ เบคอน เฮ้ยไม่นะเรายิงเบคอนไม่โดนได้ไงเนี่ย ท่านผู้ชมผมยิงเบคอนไม่โดนเหรอ ฮะ อ้าวได้คิวแล้วอะไรวะ นี่ท่านผู้ชม KA 52อันนี้รถอะไรอันนี้รถอะไร มาทำไมนี่นายสวัสดี สวัสดี สวัสดีไปไหน โอ้เราหันไม่ทันมัน ยิงยัดเข้าไปเอามันชน ยิงไปไหนนาย ยิงเรียบร้อยคารถไปดีเป็นไงล่ะเลี้ยวพาที่มันโหดเฮ้ย อยู่ด้านนั้นมีรถถังมาท่านผู้ชม ไม่ รถถังอะไรวะสีดำ ไม่นะ ตอนนี้ผมโดนโจมตีจากหลายทางมากซึ่งผมไม่สามารถสู้ได้ ซ้ายก็มาขวาก็มีเรียบร้อยรถถังผมแตกแล้วไม่ได้ท่านผู้ชม ไม่ ผมจะขึ้นหัวรถถังมันท่านผู้ชมนี่เอาดิยิง ไม่รู้อะไรเป็นอะไรตอนนี้มั่วไปหมดผมไม่ได้พกปืนมาด้วย <laughs> เอาดิ รถถังโอ้ไม่โอ้กระสุนผมหมดเรียบร้อย เฮ้ยสวัสดีนายทำอะไรอ่ะ สวัสดี หันดีๆเล็งตรงๆ เล็งตรงๆมาดิ เฮ้ยมันยิง RPG ใส่เราอะ ยิง RPG โอ้โหรัศมีไม่ได้ นี่เรียบร้อยล้ม <laughs> ขอเบาๆพอขอเบาๆพอ <laughs> เรียบร้อยรีตัว เอาเด้รถถังเรามันโหด มานะใครหน้าไหนจะมาสู้กับฉันได้ ฉันจะครองแมปนี้ ถ้ามีคอปเตอร์ผมก็ไม่รอดนะ <laughs> เฮลิคอปเตอร์มันโหดเว้ยเฮ้ยท่านผู้ชมผมเจอไอ้รถถังดำที่มันยิงผมแล้ว ผมจะเล็งจากด้านนี้แบบเอาแบบเน้นๆยิงเข้าไปแบบเน้นๆไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า ขอเน้นๆน่ะบอกเลย ขอเน้นๆน่ะ นี่ ขอเน้นๆน่ะ ทำไมเลือดรถถังมันไม่ลดเลยวะ ให้ผมยิงเลือดรถถังมันลดปะเนี่ย โอ้รถถังมันถึกจังว่ารถถังยี่ห้ออะไรวะเนี่ย ถึกเกินไปแล้วท่านผู้ชมดูดิโอ้โหพึ่งควันขึ้นนะ ท่านผู้ชมผมเป็นคนแล้ว มาดิเจ้าของฐาน มาดิ ไอ้ไปยิง RPG ใส่ผมท่านผู้ชมไม่ มาดิไปไหนอะ ยิงทะลุเข้าไป ไอ้คนนี้ใครนี่มาขโมยของชาวบ้านเขาทำไมเนี่ย ไม่ มาขโมยของชาวบ้านเขาทำไม <laughs> วิ่งชนเลยวิ่งชนเลยเอาดิมาขโมยของชาวบ้านเขาทำไมอ่ะ เรียบร้อย ยิง ไม่โดนไม่โดน คือบอกเลยถ้าโดนนี่เน้นๆนะท่านผู้ชมมันยังไม่เห็นเรา แต่ถ้ามันอยู่นิ่งๆอะบอกเลยพวกคอปเตอร์ มันจะต้อง แตกสลาย ไม่โดนไม่โดนมันยังไม่เห็นเราท่านผู้ชม ไม่แต่เหมือนผมจะเห็นคนโดดออกจากคอปเตอร์เอ้า แนวไหนวะเดี๋ยวมันสละชีพเพื่อชาติ <laughs> มันสละชีวิตขนาดนี้เลยเหรอมึงโดดออกจากคอปเตอร์เลยเหรอหรือมัน อะไรวะ สวัสดี ด้านนั้นเขาทำอะไรกันนะ สวัสดี ออกมาดิ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมเองไว้หมดแล้ว ออกมาซะ เดี๋ยวจัดการมันเอาดินี่เอ้าไม่โดนเหรอ เฮ้ย ไม่โดนเหรอเมื่อกี้นะผู้ชมผมเล็งตั้งนานน่ะ เฮ้ย มันไม่โดนเหรอโอ้โหมันไหวตัวทันมันเห็นผมเลยท่านผู้ชมพลาดเลยโอ้โห เฮ้ยใครวะเนี่ยมุ่งหน้ามาทางฐานเราท่านผู้ชม ยิงเข้าไป ทีเดียวแตก เดี๋ยว มันมาฐานผมทำไมเนี่ยใครเนี่ย เฮ้ยผมจะโดนลุมปะเนี่ย อะไรเนี่ยนายเข้าไปในฐานเราได้ไงเนี่ย เฮ้ยก็มาในฐานแบบนี้เลยเหรอ อะไรเนี่ยนายฮะเข้ามาในฐานเราทำไมเนี่ยฮะ เข้ามาในฐานทำไมนี่ เข้ามาในฐานเราทำไมเนี่ยฮะ เรียบร้อยโดนยิงไปหนึ่งนาย อีกคนนึงอยู่ไหนเนี่ยฮะทำไมห้าวจัง ไหนว่าทำไมมันห้าวจังฮะ เฮ้ยมันยังรอดอีกเหรอ ทำไมห้าวจังฮะ แล้วอะไรอีกเนี่ยมันโอ้โหขับคอปเตอร์แต่ละคน ถ้าไม่เป็นห้าวจังฮะ ห้าวแล้วมาสองคนห้าว โอ้มันเอา RPG มาแล้วผู้ชม นี่ โอ้ RPG แรงมาก นี่ โอ้ RPG แรงเกิน รถถังมันก้มลงต่ำไม่ได้เว้ยเสียดายมากเลย ไม่เหมาะกับเอามายิงคนนะท่านผู้ชมนะเหมาะกับเอาไปยิงรถถังด้วยกันมากกว่า นี่ได้1 kill เนี่ยแหละยิ่งมันใกล้ยิ่งคนวิ่งใกล้เท่าไหร่เรายิงยากมาก เราต้องอยู่ห่างๆนะผู้ชมไม่ใช่กลัวนะเราต้องอยู่ห่างๆถ้าเราอยู่ใกล้เรายิงไม่ได้เว้ย นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเน้นๆโอเคได้คิวนี่เราต้องใจเย็นๆนะ เรียบร้อย2 kill ไอ้สองสหายนั่น <laughs> มันจะมาจัดการเรากันเหรอ มาท่านผู้ชมสำหรับรถถัง Leopard 2A7 เราก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมก็ถือว่าพลิ้วดีนะท่านผู้ชมแต่ความสามารถอย่างหนึ่งมันสามารถทำอย่างนี้ได้รถถังเห็นไหมมันสามารถเลี้ยวแบบ เลี้ยวระยะประชิดได้แบบพลิ้วเลยนะ โอเคนะครับผมถ้าใครอยากได้ก็ลองมาทำภารกิจเอาผมก็ว่ามันโหดดีนะแต่ข้อเสียของรถถังในเกมนี้เลยก็คือ มันก้มได้แค่เนี้ยมันก้มสุดได้แค่เนี้ยเนี่ย แบบเป้ายิงแบบใกล้ๆไม่ค่อยได้หรอกท่านผู้ชม แล้วก็ข้อเสียคือโดนคอปเตอร์ยิงเละไปเลยนะแต่ถ้าคอปเตอร์อยู่นิ่งๆบอกเลยเรายิงนัดเดียวคอปเตอร์ไม่เหลือเลยนะ โอเคนะครับผมก็ถือว่าโหดดีนะ โอเคนะมาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับรถถังคันนี้นะ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย